อ๋อคายเนี่ยเหมือนรู้สึกติ้งต้าวมากดีอ่ะเนาะติ้งติ้งอ่าวมากดีแล้วอู้ติ้งต้าวตองๆมากตัวอ่ะงวยดิหล้วไปไล่เลยเนาะเนาะดิแม้แต่งวยไอ้งวยเนี่ยแกนี่บะรู้ย่าไม่เลยไม่เตยเนาะเอ่อเอ๊ะอ่ะนี่ติงอ่ะเอ้าตรุโหดิอึ่นคันง่าไอ้หลองย่ามะล่ะเนาะอึ่นคันน่ะไอ้หลองย่ามะล่ะตันเตยဝင်เสียอ่ะเนาะเยบี้นองอ่ะเนี่ยเนาะติ้งติ้งโหตองแน่ฉี่ไปตูหนูเลยเนาะพี่แล้วตรุทุกคลีเลยอ่ะมากันจีไอ้ตัวโกเลยติ้งตองฉี่ไปแล้วมากเนาะอามะกันจีเอ๊ะนี่หมอตรุอะตะอูนี่หมออินชิวาเนี่ยนี่ก่อนเนาะเวเลยป้อเนาะเอะไอ้รูปนี้ลึกเลยแล้วเพราะอะคือดิดี นีเบอตัวเต็งจะทำมาดีกว่า嘛เต็งจะตองคุ้มเอ่าไร่จะบอเนอไอ้กอที่มาสเซอร์ติฟิเคชันจะครไหมเ็อย่างจะรู้จักมันจะไดละเต็งจะตองไอ้แม่ตูิวท้าด่าเนาะเต็งคู่เซียทางตองเต็งเต็งจะตอเต็งจะตอเนี่ยเต็งโอ้ยนี่บอเอ่อยาทองตองเต็งเต็งจะตอเนี่ยเสียงเต็งจะตอเนี่ยเสียง đâu cụ gì nhỉ thòng tòng tình tính tao để tính cái thòng thì sao gì cái đi lắm thì